สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องที่เกี่ยวกับแพทย์บ้างนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วลองให้ทุกๆท่านมาลองเรียน ระบบทางร่างกายระบบหนึ่งก็เป็นระบบทางเดินหายใจที่ผมชำนาญแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในแง่ของกายวิภาคนะฮะแล้วเวลาคุณหมอเขาพูดถึงเรื่องต่างๆในทางเดินหายใจเนี่ย จะต้องมีคำศัพท์อะไรบ้างที่หมอเขาพูดกัน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เรา ไปหาหมอท่านหนึ่งนะครับเขาพูดเรื่องอะไรมาก็ไม่รู้นะฮะแล้วเราไปปรึกษาหมอท่านอื่น หรือเอามาปรึกษาผมอย่างเงี้ยนะครับบอกว่าเนี่ยเป็นปอดบวม บางคนบอกเป็นปอดอักเสบ บางคนบอกว่าเป็น ปอดติดเชื้อทำไมใช้ศัพท์ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเวลาที่มาบอกให้ผมฟังเนี่ยผมก็อาจจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตกลงคุณหมอที่เขาวินิจฉัยเนี่ยเขาวินิจฉัยเป็นอะไรกันแน่นะครับเพราะว่าคำศัพท์ที่ทำให้หลายๆคนเข้าใจเนี่ยมันอาจจะเป็นคำศัพท์ที่ง่ายลงมานะครับระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้สื่อความหมายอะไรมากสำหรับการคุยระดับหมอด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวลองคุยเล่นๆให้ฟังนะครับท่านไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจทุกอย่างก็ได้นะครับเพราะอันนี้มันอาจจะมีศัพท์แพทย์แต่ผมอยากจะให้ทราบศัพท์แพทย์ไว้บ้างนะครับเพื่อความสนุกนิดๆหน่อยๆนะครับอยากรู้ก็ได้นะครับ ทางเดินหายใจของเราเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ปากกับจมูกก่อนนะครับส่วนใหญ่เราจะหายใจผ่านทางจมูกถ้าเกิดว่าเราหายใจไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับในตัวจมูกเราเนี่ยจะมีขนจมูกเอาไว้กรองพวกฝุ่นละอองต่างๆนะครับ แล้วมันก็จะมีเนื้อเยื่อบุในโพรงจมูกตรงนี้นะครับเนื้อเยื่อบุตรงนี้ในจมูกเข้าไปนิดนึงจะเรียกว่าเป็น turbinate นะฮะตัวนี้มันจะเป็นเนื้อเยื่อเป็นซ้อนๆเป็นหลายๆชั้นนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวนะครับเวลาเพิ่มพื้นที่ผิวมันทำไปเพื่ออะไรนะฮะมันจะเป็นการเติมความชื้นและความอุ่นให้กับอากาศที่เราหายใจเข้าไปเพราะว่าถ้าเราหายใจเอาอากาศเย็นแห้งเข้าทางเดินหายใจมันระคายเคืองแล้วบางคนไอครับนี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ว่าบางคนถ้าหลอดลมมันไวมากๆแล้วเป็นหอบหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะไปเจออากาศเย็นนะกับอากาศแห้งไอทันทีนะครับหรือเป็นหอบเป็นหอบกำเริบขึ้นมานะอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับดังนั้นการหายใจผ่านจมูกมันจะทำให้เราสามารถที่จะ เติมความชื้นความอุ่นให้เข้าไปในนั้นได้นะครับ และอวัยวะอย่างหนึ่งที่คนหลายคนอาจจะเคยได้ยินก็คือไซนัสนะฮะไซนัสคือจริงๆเป็นโพรง ในกระโหลกของเรานี่แหละนะครับมีอยู่หลายๆโพรง บริเวณที่เราเห็นในถ้าเรามองเฉยๆเราไม่เห็นจะต้องส่องกล้องเข้าไปดูหรือทำเอ็กซเรย์นะครับก็มีไซนัสบริเวณนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่า maxillary sinus maxillary คือเป็นกรามบนนะครับคือไซนัสที่อยู่เหนือกรามบนก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับถ้าใครที่เป็นโรคไซนัสอักเสบไปกดตรงนี้อาจจะเจ็บนะครับหรือใต้โหนกแก้มตรงนี้ก็จะเจ็บได้นะครับ frontal sinus ก็คือเป็นไซนัสที่อยู่บริเวณหัวคิ้วนะฮะบางคนถ้ากดตรงหัวคิ้วถ้าเกิดว่าเป็นไซนัสอักเสบอยู่ก็จะเจ็บนะฮะ แล้วมันมีอีกอันนึงเป็นไซนัสที่อยู่ลึกลงไปข้างในอันนี้กดไม่ได้มันเป็นเพราะว่าเรากดไม่ถึงก็คือเป็น ethmoid sinus ethmoid เนี่ยมันเป็น คล้ายๆห้องอากาศเล็กๆอยู่ตรงกลางนะครับพวกนี้ ไอ้ไซนัสพวกนี้มันมีไว้มีหลากหลายหน้าที่นะครับหน้าที่แรกก็คือทำให้เวลาที่เราพูดอะไรเสียงมันก้องกังวานนะครับเป็นตัวที่ให้ความชื้นกับ สิ่งต่างๆนะครับและทำให้กะโหลกมันเบาลงอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าหน้าที่อื่นๆนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากไปกว่าพวกการเป็นช่องอากาศพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วมันก็สามารถอักเสบได้ด้วยทำให้เราเป็นไซนัสอักเสบเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีความเกี่ยวข้องกันนะฮะ ในจมูกของเราเนี่ยเข้าไปลึกอีกนิดหนึ่งนะครับก็จะมีท่อเชื่อมอยู่ระหว่างสองที่นะครับอันนึงเป็น เชื่อมกับท่อน้ำตานะฮะท่อน้ำตาของเราเนี่ยมันจะมีอันนึงอยู่ตรงหัวตาตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะไหลเข้าไปในจมูกเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าเอ้ยทำไมร้องไห้แล้วมีขี้มูกจริงๆก็คือน้ำตาเนี่ยแหละครับมันไหลลงท่อเนี้ยนะฮะ ก็คือท่อนี้เขาเรียกว่า tear duct นะฮะมันไหลลงไปในจมูกแล้วมันก็ไปทำให้มันออกมาทางจมูกก็เป็นน้ำตาที่ออกมาทางจมูกก็เป็นน้ำมูกนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงคือเป็นท่อเชื่อมระหว่างโพรงจมูกของเรากับหูชั้นกลางนะครับ อันนี้คือเรียกว่า Eustachian tube นะฮะ Eustachian tube เนี่ยคือมันเป็นท่อที่เอาไว้ปรับความดันระหว่างหูชั้นกลางกับข้างนอกนะฮะถ้าเกิดว่ามีภูมิแพ้หรือว่ามันตันหรือว่ามีขี้มูกไปอุดอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้เรามีความลำบากเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็ปวดหูนะครับหูมันอื้อหูมันดับมันเป็นเพราะว่าไอ้ท่อเนี่ยมันปรับความดันไม่ได้นะครับถ้าท่านอ้าปากปุ๊บไอ้ท่อนี้มันเปิดนิดนึง อาจจะได้ยินเสียงป๊อกนิดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หูอื้อมันจะหายนะฮะหรือบางคนเคี้ยวหมากฝรั่งหรืออะไรเงี้ยนะครับทำให้หูตรงนี้มันปรับความดันได้นะครับ บางท่านก็ ถ้าคนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยแล้วเขาใช้บอกว่าเอออย่างนั้นก็อุดหูไว้สิมันหูจะได้ไม่อื้ออันนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะครับเพราะหูของเราเนี่ยที่เราพูดถึงไอ้ท่อตัวนี้มันเชื่อมหูชั้นกลางนะครับข้างนอกของเรานี่คือหูชั้นนอกนะครับแล้วมันจะมี เยื่อหุ้มบางๆก็คือเยื่อแก้วหูคั่น ระหว่างชั้นนอกกับชั้นกลางนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยคือเราอุดไปข้างนอกเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรชั้นกลางถูกไหมครับดังนั้นการอุดหูไม่ได้ช่วยให้ท่านหายหูอื้อเวลาขึ้นเครื่องบินหรือเวลาดำน้ำนะครับ ตรงนี้แล้วท่านที่มีหูอื้อบ่อยๆบางทีก็อาจจะเป็นเพราะไอ้ท่อตัวนี้ทำงานผิดปกติก็ได้หรือบางคนอาจจะมีขี้หูอันนี้ก็ต้องไปดูกันนะครับ ศัพท์ทางการแพทย์เพิ่มอีกนั้นอย่างหนึ่งคือน้ำมูกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรกันแน่นะครับคือเวลาที่ ถ้าเป็นศัพท์แพทย์นะครับเราจะเรียกว่า rhinorrhea นะครับ rhino rhino ไม่ใช่แปลว่าแรดนะครับ rhino rhino เนี่ยแปลว่าจมูกนะครับ rhea R H E A ตัวเนี้ยเป็นการที่เขามีการคัดหลั่งการไหลออกมาอย่างเช่นว่าถ้าท้องเสียเรียกว่า diarrhea นะฮะ rhea สะกดเหมือนกันนี่คือ rhinorrhea มีน้ำมูกไหลออกมานะครับถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็จะเรียกว่า mucus หรือเมือกนะครับถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นหรือสแลงที่ไม่ควรใช้นะครับก็จะเรียกว่า snot นะครับ S N O T snot แล้วก็เป็นเหมือนขี้มูกปั้นๆก้อนๆแล้วดีดอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่า snot นะครับแต่โดยทั่วไปเราก็ไม่ค่อยเรียกอย่างนั้นเราจะเรียกว่า mucus นะครับเวลาที่เราพูดกับคนไข้นะฮะ หลังจากโพรงจมูกเราหายใจเข้าไปผ่านตัว turbinate นะฮะผ่านตัวโพรงไซนัสลงไปข้างหลังเนี่ยก็จะลงจนถึงคอหอยของเรานะครับหรือที่เรียกว่า pharynx นะครับ pharynx นะมันก็จะมี หลากหลายชั้นนะครับตั้งแต่ oral pharynx laryngopharynx นะครับ larynx นี่ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ป้องกันไม่ให้มันคือง่ายคือเป็นกล่องเสียงกล่องเสียงของเราเนี่ยมันมีอวัยวะหลายๆอย่างอยู่ตรงนั้นมีกระดูกหลายๆชิ้นมีสายเสียงหรือที่เรียกว่า vocal cord นะครับ แล้วมันก็อยู่บริเวณเนี้ยนะฮะตรงใกล้ๆลูกกระเดือกนะครับ ก็จะอยู่ลึกลงไปแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ตรงนี้ละกันถ้าผ่านจากสายเสียงของเราหรือ vocal cord เข้าไปก็จะไปถึงสู่หลอดลมนะครับหลอดลมของเราเนี่ยอยู่บริเวณนี้นะครับจะมีหลอดลมใหญ่แล้วมันก็จะแตกแขนงย่อยๆเป็นหลอดลมเล็กไปเรื่อยๆหลอดลมใหญ่ของเราที่อยู่ตรงคอตรงนี้นะครับภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่า trachea นะครับ เมื่อไหร่ที่มีการอักเสบของอะไรสักอย่าง ในทางภาษาการแพทย์เราจะเติมคำว่า itis เข้าไป itis นะครับยกตัวอย่างเช่น จมูกแล้วบอกเมื่อกี้บอกว่า rhino rhino แปลว่าจมูกนะฮะจมูกอักเสบ rhinitis นะครับ คอหอยเมื่อกี้เรียกว่า pharynx นะครับ คอหอยอักเสบ pharyngitis ถ้าเป็น หลอดคออักเสบ trachea เติม itis เข้าไปเป็น tracheitis หลอดลมอักเสบที่คอ เป็นต้นนะครับ ทีนี้ไอ้หลอดลมของเราเนี่ยมันจะทำหน้าที่นำอากาศเข้าไปนะครับหลอดลมของเราเนี่ยมันจะแยก ก็จะแบ่ง คือมันจะไปข้างซ้ายข้างขวาแล้วเวลามันแตกแขนงเนี่ยมันจะแตกทีละ2แขนง2แขนง2แขนงไปเรื่อยๆนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีประมาณสักมันจะแตกแขนงอย่างเงี้ยทั้งหมดประมาณ20กว่าครั้ง26ครั้งนะฮะ สุดท้ายก็จะ โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะมันจะแตกเป็นยิบยิบย่อยๆเต็มไปหมดนะครับ การที่มันแตกแขนงอย่างเงี้ยเพื่ออะไรนะครับมันเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมออกซิเจนจากอากาศที่เราหายใจเข้าไป แล้วก็ปล่อยเอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราใช้ที่เราสังเคราะห์ออกมาจากการ มีเกิดเมตาบอลิซึมของเซลล์ต่างๆเนี่ยออกไปข้างนอกนะครับ พื้นที่ผิวของปอดของเราเนี่ยใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอลเลยนะครับ ใหญ่มากๆเยอะมากๆปอดคนเราเนี่ยแหละครับใหญ่เท่าสนามฟุตบอลท่านวิ่งในสนามฟุตบอลเหนื่อยไหมล่ะครับ <laughs> นะครับปอดเรามันขนาดนั้นเลยนะครับ อันเนี้ย ทีนี้ ไอการที่มันมีการแตกแขนงตรงนี้นะครับ หลอดลมใหญ่เราเรียกว่า trachea นะครับหลอดลมที่ใหญ่รองลงมาขนาดกลางเราเรียกว่า bronchus นะครับ ถ้า bronchus อักเสบเรียกว่า bronchitis นะครับอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เติมคำว่า itis เข้าไปก็เป็นการอักเสบได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ไอตัว bronchus ของเราเนี่ยก็จะมีเนื่องจากมันไม่ได้มีแค่1 bronchus มันแตกแขนงไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะมีพหูพจน์แทนที่เราเรียกว่า bronchus เราก็เรียกว่า bronchi CHI นะครับตัว I เนี่ยก็เป็นการบ่งบอกว่ามันเป็นพหูพจน์ bronchi นะครับหรือ bronchus ก็เป็นอันเดียวนะครับ ถ้ามันแตกแขนงไปจนถึงอันเล็กๆนะฮะ เวลามันเล็กๆแทนที่เราจะเรียกว่า bronchus เราจะเรียกว่า bronchiole นะครับ bronchiole นี่คือเป็น หลอดลมที่มันขนาดเล็กมากๆแล้วนะครับ bronchiole นี่ก็ยังแบ่งแยกไปเป็น respiratory bronchiole คือ bronchiole ที่เริ่มมี การทำหน้าที่ในการหายใจนะครับการแลกเปลี่ยนก๊าซในช่วงแรกของข้างบนเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการนำอากาศเข้าไปเท่านั้นโดยไม่มีการแลกเปลี่ยนก๊าซใดๆเลยนะครับมันไม่ได้ซึมผ่านผนังหลอดลมเข้ามาให้เราแลกเปลี่ยนอะไรได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องลงไปลึกๆก่อนนะครับลึกๆเนี่ยสุดปลายของไอตัว bronchiole ของเราหรือหลอดลมฝอยเล็กๆเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นถุงกระเปาะเล็กๆนะครับถุงเล็กๆของเราเนี่ยนะฮะจะเรียกว่า alveolar นะครับ อันนี้บางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ หมอ alveolar คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็คือเป็นถุงลมเนี่ยที่เราบอกว่าถุงลมโป่งพองในโรคถุงลมโป่งพองมันก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับที่มันมีปัญหานะฮะคือสุดปลายเนี่ยจะเป็น alveolar นะครับ alveolar จะมีหลายๆอันเป็นถุงเยอะๆเป็นล้านอันเลยนะครับแล้วไอ้ถุงพวกนี้นะครับ เราจะเรียกถ้าเป็นพหูพจน์แทนที่จะเอาเป็น alveolar เราก็ ใช้เป็นตัว I ก็เป็น alveoli นะฮะถ้า alveolar อักเสบเติม itis เหมือนกัน alveolitis นะครับแค่นี้เลยง่ายๆนะครับแต่สาเหตุว่ามันทำไมถึงอักเสบนั้นต้องไปพูดกันอีกทีหนึ่งมันไม่สามารถบอกว่าโอ้หลอดลมอักเสบไม่ได้บอกว่าเป็นจากอะไรอาจจะเป็นจากไวรัสหรืออาจจะเป็นจากเราโดนสารเคมีอะไรเข้าไปก็ได้ตรงนั้นก็ต้องไปว่ากันอีกทีนะครับ ทีนี้ ถ้าเรามองลึกลงไปอีกล่ะ เช่นลงไปถึงระดับเซลล์ของเราเลยนะครับคือใน alveolar ของเราตัวนี้นะครับมันจะมีเซลล์เยื่อบุเยอะแยะไปหมดเลยครับเซลล์เล็กๆนะฮะ เรียกว่าเป็น pneumocyte นะครับ pneumocyte pneumo คือลมนะครับ pneumocyte cyte แปลว่าเซลล์ pneumocyte คือ เซลล์ลมจริงๆก็แปลว่าเซลล์ปอดนั่นเองฮะ pneumo จริงๆก็คือเป็นลม ไม่ใช่ Nemo ปลา Nemo นะครับ pneumo P N E U นะครับ new M O pneumo ก็คือเป็นลมนะครับแต่ว่าลมเนี่ยก็จะใช้เป็นการเรียกปอดนะครับปอดภาษาอังกฤษก็เรียกว่า lung นะครับแต่ว่าถ้าเราจะเรียกเป็นภาษาทางการแพทย์เนี่ยคือเป็น pneumo นะฮะแล้วต้องต่อด้วยอะไรสักอย่างนะครับ เช่น ถ้าเป็นเซลล์ที่อยู่ใน alveolar ตรงนี้จะเรียกว่า pneumocyte นะครับ pneumocyte เนี่ยมี 2 แบบ type 1 type 2 อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ละเซลล์ก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปเราจะยังไม่พูดแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่ามันมีความสำคัญมากๆในแง่ของภูมิคุ้มกัน ในถุงลมตัวนี้นะครับแล้วก็สร้างสารอันนึงที่เป็นสารลดแรงตึงผิวเรียกว่า surfactant นะครับ surfactant เนี่ยก็คือเป็นสารอย่างหนึ่งที่ถ้าผมสอนนิสิตแพทย์หรือว่านักเรียนแพทย์เนี่ยจะต้องทราบว่ามันคืออะไรบ้างมันมีอยู่ 4 ชนิด A B C D แล้วมีสารประกอบอะไรบ้างแล้วพูดง่ายๆมันคล้ายๆผงซักฟอกเรานี่แหละนะครับเวลาที่เราซักผ้าเราต้องใช้ผงซักฟอกเป็นสารลดแรงตึงผิวเพื่อจะดึงไอ้ความสกปรกออกมาจาก เสื้อของเราใช่ไหมครับแต่ในปอดเราเนี่ยไอตัว surfactant ตัวนี้มันสำคัญตรงที่ว่ามันจะป้องกันไม่ให้ปอดเราแฟบนะฮะ แล้วตัวนี้แหละครับที่เวลาถ้าท่านเป็นโควิดแล้ว surfactant เสียนะครับปอดท่านจะแฟบ นะครับ ตรงนี้เป็นหลักหรือเด็กที่คลอดก่อนกำหนด surfactant เขายังสร้างไม่ได้นะครับปอดเขาจะแฟบนะเราก็มีการให้ surfactant เสริมในเด็กได้แต่ว่าในผู้ใหญ่เราพบว่าการให้ surfactant เสริมไม่ช่วยอะไรทั้งสิ้นนะครับเราก็ไม่เคยให้กันนะฮะให้เฉพาะในเด็กนะครับหรือว่าเด็กบางคนที่ มีความผิดปกติทางพันธุกรรมทำให้สร้าง surfactant ผิดปกติอันนี้ก็จะเป็นโรคปอดได้นะครับอย่างนี้เป็นต้น นอกเหนือจากนั้นก็คือ ทำไมคนเรามีเสมหะ ตรงนี้นะครับคือเสมหะเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอะไรที่อยู่ๆมันมานะครับมันเป็นเซลล์ของเรานี่แหละครับสร้างสารออกมาตัวหนึ่งนะครับเซลล์ตัวนี้ จะเรียกว่า goblet cell นะครับแล้ว goblet เนี่ยคือจริงๆมันแปลว่าถ้วยนะฮะถ้วยลักษณะ goblet เหมือนกับว่าถ้าเราลองดูในหนัง พวก Lord of the Ring นะฮะหรือว่าพวกที่มี ต่อสู้ยุคกลางทั้งหลายแหละเวลาที่เขากินเหล้ากันนะครับเขาจะมีแก้วที่เป็นแก้วทองเหลืองนะฮะแบบนั้นเรียกว่า goblet นะครับ หรือแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มี goblet of fire นะครับคือเราคงเคยเห็นนะครับ ไอเซลล์หน้าตามันเป็นอย่างนั้นหน้าตามันเหมือนถ้วยนะฮะมันมีหน้าที่ในการสร้างเมือกพวกนี้ออกมาเมือกเราก็จะเรียกว่า mucin นะฮะ mucin mucus mucin มันเป็นสารชนิดหนึ่งนะมีหลายๆชนิดนะเดี๋ยวเราลงลึกไปแล้วอาจจะงงแต่ว่าสารที่มันสร้างขึ้นมาตัวนี้มันเพื่อที่จะทำให้หลอดลมของเราชุ่มชื้นแห้งๆเนี่ยเซลล์เราไม่ชอบแห้งๆแล้วเราตายนะครับเราต้องให้มันชื้นๆนะถึงมี mucus ตรงนี้ออกมาแต่ถ้ามีอะไรมาระคายเคืองร่างกายของเราต้องเอามันออกไปนะครับเช่นเราสูบบุหรี่เราต้องเอาบุหรี่ทิ้งออกไปมันก็จะสร้างเมือกพวกนี้ออกมานะครับ ออกมาทีนี้ถ้าสมมุติมันมีแบคทีเรียอยู่ในนั้นเสมหะเราแทนที่มันจะมีแค่เมือกอย่างเดียวซึ่งมันทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่อาจจะฆ่าเชื้อได้นิดหน่อยแต่ว่าถ้าเราต้องการฆ่าเชื้อให้มากกว่านั้นก็จะต้องมีสารตัวอื่นเข้าไปนะครับเช่น เราจะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นระบบภูมิคุ้มกันของเราละนะครับภูมิคุ้มกันของเราตัวนี้จะมีเซลล์ตัวหนึ่งชื่อว่า neutrophil นะครับ neutrophil เนี่ยมันจะปล่อยสารออกมาตัวหนึ่งนะครับตัวนี้มันจะเป็นพวก free radical หรือว่าอนุมูลอิสระนะครับเช่นคลอไรด์ไอออนนะครับคลอไรด์เนี่ยมันเป็นสารที่เราเอาไว้ฆ่าเชื้อได้ดีมากๆเลยนะครับเช่นเราใส่คลอรีนในสระน้ำนะฮะน่าไว้ฆ่าเชื้อร่างกายเราสร้างแบบนั้นขึ้นมาได้นะครับ มันสร้างออกมาไอ้คลอรีนของเราเนี่ยมันจะมีสีนะครับโดยตัวมันเองของมันจะสีประมาณสีเหลืองๆสีเขียวเนี่ยนะครับเขียวอ่อนแล้วถ้าเกิดมันอยู่รวมกันมากๆมันก็จะเขียวเข้มนะครับจึงเป็นที่มาของการที่บอกว่าถ้าเรามีแบคทีเรียอยู่ในหลอดลมของเราร่างกายเราสร้าง mucus หรือเมือกออกมาแล้วไอเซลล์ neutrophil หรือเม็ดเลือดขาวของเรามันมาตรงนี้ปุ๊บมันก็ปล่อยคลอรีนออกมาเยอะๆเพื่อเอาไปฆ่าเชื้อมันจึงทำให้เสมหะก้อนนั้นอ่ะ กลายไปเป็นสีเขียวเข้มนะฮะยิ่งเขียวเท่าไหร่ก็ยิ่งแปลว่ามันมีคลอรีนอยู่ในนั้นเยอะมากขึ้น นะครับ แล้วก็จะทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อได้ดีนะ แล้วเราก็จะต้องไอมันออกมาเพราะว่าถ้าเราไม่ไอมันออกมาเสมหะอุดอยู่ในนั้นนานๆคือต่อให้เชื้อมันตายแล้วมันเชื้อมันก็สร้างตัวขึ้นมาใหม่ได้นะครับเราก็อาจจะเป็นการติดเชื้อได้นะครับเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องมีไอ้เมือกตัวนี้อยู่นะครับแต่เมือกมันก็ไม่สามารถอยู่ๆลอยออกมาจากทางเดินหายใจของเราได้ ในระบบร่างกายมันฉลาดนะครับมันจะมีเซลล์ที่มีขนนะครับขนเล็กๆที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นขนพวกนี้มันจะคอยโบกพัดพัดพัดให้ตัวเสมหะเรามันลอยลอยลอยขึ้นมาจนถึงตรงกลางแล้วเราไอมันออกมาได้นะครับ เซลล์ขนพวกนี้จะเรียกว่า cilia นะครับ เราก็จะประกอบไปด้วยเซลล์เยื่อบุที่มันมีขนเซลล์ goblet ที่มันเอาไว้สร้างเมือกพวก mucin พวกนี้แล้วก็เซลล์เม็ดเลือดขาวที่เอาไว้ฆ่าเชื้อสร้างคลอรีนพวกนี้ออกมาได้นะครับนี่ก็เป็นทางเดินหายใจเรานะฮะ ทีนี้ถ้าเราลองเรียกกันดูปอดอักเสบนะครับเมื่อกี้ผมบอกแล้วปอดเรียกว่า pneumo นะครับปอดอักเสบ pneumonitis นะครับแต่เวลาถ้าปอดติดเชื้อเนี่ยนะเขาจะมักจะเรียกว่า pneumonia นะครับ pneumonia นี่คือเป็นปอดติดเชื้อแต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็มักจะเรียกว่าปอดบวมนะครับซึ่งจริงมันก็ไม่ค่อยถูกซะทีเดียวเนื่องจากว่าปอดบวมเนี่ยในภาษาทางการแพทย์เราไม่ได้เรียกว่า pneumonia นะครับ pneumonia คือเป็นการติดเชื้อที่ปอดจะเป็นเชื้ออะไรก็ได้นะเชื้อไวรัสเช่นโควิด -19 ก็คือโควิด -19 pneumonia นะครับ ถ้าเป็นแบคทีเรียแล้วเรารู้เชื้อว่ามันเชื้ออะไรเราก็จะเรียกเชื้อตัวนั้นแล้วก็ต่อด้วย pneumonia เป็นต้นนะครับ แบบนี้ แล้วแต่ถ้ามันเป็น เรื่องของปอดที่บวมปอดบวมในทางการแพทย์เราจะถือว่ามันบวมน้ำนะครับคำว่าบวมน้ำเนี่ยเราจะเรียกว่า edema edema นะครับ edema นะตัวนี้เป็นการบวมที่มีน้ำอยู่ข้างในนั้น ปอดเนี่ยเราจะเรียก pneumo ก็ได้หรืออีกคำหนึ่งในทางการแพทย์เราก็คือ pulmonary นะครับ อย่างผมเนี่ยเชี่ยวชาญด้านโรคปอดก็จะเรียกว่าเป็น pulmonary specialist อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือ pulmonologist อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็เรียกได้ทั้งสองแบบเรียกแบบไหนก็ได้อาจจะงงนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่แต่ถ้าเราทำไปนานๆเดี๋ยวเราก็ชินไปเองนะครับฟังบ่อยๆพูดบ่อยๆใช้บ่อยๆเราก็จำไปเองเหมือนกับเราเรียนภาษาอะไรสักอย่างใหม่ๆเราต้องทำบ่อยๆนะครับ ปอดบวมเรียกว่าอะไรปอดบวมจริงๆก็ต้องต่อด้วยคำว่าปอดบวมน้ำนะครับเราเรียกว่า pulmonary edema นะครับก็คือปอดมีการบวมน้ำแต่มันไม่ได้บอกว่าทำไมปอดมันถึงบวมน้ำได้นะครับคือมันก็มีจากหลายสาเหตุเช่นท่านเป็นโรคไตวายร่างกายขับน้ำไม่ออกฉี่ไม่ได้มันก็ท่วมมาที่ปอดนะเป็นโรคหัวใจวายหัวใจมันบีบเอาเลือดออกไปไม่ได้มันก็ท้นเอามาที่ปอดน้ำมันก็รั่วออกมาก็เป็น pulmonary edema จากหัวใจมันวายได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ปอดเนี่ย มันก็เป็นอวัยวะที่ มันไม่สามารถดูดลมเข้าไปในตัวของมันเองได้นะครับเราจะต้องใช้กล้ามเนื้อต่างๆในการหายใจเช่นกล้ามเนื้อกระบังลมกล้ามเนื้อทรวงอกหายใจ เพื่อดูดลมมาปอดเข้าไปดูดลมเข้าไปในปอดนะให้ปอดมันแลกเปลี่ยนก๊าซของเราเองนะถ้าเราหายใจไม่ได้ลมไม่เข้าปอดออกซิเจนเราก็ตกอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ ตัวปอดเนี่ยนะครับมันก็อยู่ในช่องอกของเรานะครับ มันไม่ใช่ช่องอกของเราข้างในเนี่ยทั้งอันเป็นปอดนะครับคือเป็นช่องโล่งๆเหมือนเป็นห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยแล้วปอดเรามันเข้าไปซ้อนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเราหายใจเข้ามันก็เหมือนเป็นการขยายไอ้ตัวห้องตัวนี้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดสุญญากาศระหว่างรอยต่อที่เป็นปอดกับตัวที่เป็นผนังทรวงอกเป็นสุญญากาศปุ๊บมันก็จะดึงให้ปอดมันขยายขึ้น พอปอดขยายขึ้นมันก็จะดูดเอาลมจากปากจากจมูกเราเข้าไปในปอดอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการ หายใจนะครับในช่องเยื่อหุ้มปอดตรงนี้ระหว่างผนัง ทรวงอกของเรากับปอดตรงนี้ก็จะมีช่องว่างอยู่ช่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า pleural cavity นะครับ pleural cavity คือช่องระหว่าง ไอตัวปอดนะครับกับตัว ทรวงอกของเรานะครับ ปอดเนี่ยจะมีเยื่อหุ้มนะทรวงอกเราก็มีเยื่อหุ้มนะครับเยื่อหุ้ม2อันเนี้ย เรา จะมันจะมีความสำคัญมากๆในหลายๆหลายๆกรณีนะครับ ก็บางทีก็เป็นการอักเสบขึ้นมาทำให้บางคนหายใจเข้าแล้วเจ็บอย่างเงี้ยนะครับ ไอเยื่อหุ้มตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่า pleura นะครับ pleura ก็คือเป็นเยื่อหุ้มปอด ถ้า pleural cavity ก็คือเป็นช่องระหว่างเยื่อหุ้มปอดนะครับ pleural ถ้า pleura มีการอักเสบเติม itis เข้าไปเป็น pleuritis นะครับ หรือบางคนมีการอักเสบบางชนิด เช่นว่าเราติดเชื้ออะไรเป็นหวัดอะไรหายมาแล้วนะครับ แต่เรามีหายใจแล้วมันเจ็บๆหน้าอกเจ็บปอดเนี่ย บางครั้งเราจะเรียกว่า pleurisy นะครับ pleurisy นี่คือเป็นการที่มีการอักเสบของเยื่อหุ้มปอดที่อาจจะเป็นจากไวรัสหรือจากอะไรก็ได้ แล้วพวกนี้หายเองไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลยมันหายเองนะครับ จริงๆก็ เอาเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าคำศัพท์ทางการแพทย์มันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เราทบทวนอีกรอบหนึ่งก็คือหายใจเข้าทางจมูก จมูกเรียกว่า rhino นะครับ นะครับ เจอ turbinate นะครับเป็นเนื้อเยื่อด้านในที่เอาไว้ให้ความอบอุ่น แล้วก็ให้ความชื้นกับอากาศที่เราหายใจเข้าไปนะครับนี่มีท่อ tear duct เชื่อมกับ หัวตานะครับ มีท่อ eustachian tube เชื่อมกับหูชั้นกลางของเรานะครับ เข้าไปลึกนิดนึงเป็น pharynx นะหรือคอหอย ลงไปเป็นกล่องเสียงที่เรียกว่า larynx นะครับ เจอหลอดลมใหญ่เรียกว่า trachea หลอดลมใหญ่แตกเป็นหลอดลมฝอยๆ เรียกว่า bronchus นะครับ ถ้าเป็นพหูพจน์ก็เติมตัว i ก็เป็น bronchi นะครับ bronchi เนี่ยลงไปลึกๆ ก็จะเป็นหลอดลมฝอยเล็กๆเล็กๆลงไปอีก อันนี้ก็จะเรียกว่า bronchiole นะครับ ปลายสุดของ bronchiole ก็จะเป็นถุงลมและถุงลมเล็กๆ ไปหมดเลย พวกนี้จะเรียกว่า alveolar นะครับ และในแต่ละที่ก็จะมีเซลล์ต่างๆนะครับ เช่น pneumocyte เป็นเซลล์ที่มีความสำคัญนะ เดี๋ยวไว้เรื่องเซลล์พวกนี้ผมพูดทีหลังแล้วกันนะครับ ถุงลมโป่งพองเมื่อกี้ลืมไปนิดนึง ถุงลมโป่งพองมันไม่ใช่ว่า alveolar มันใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นการโดนที่ผนัง alveolar ของเราเนี่ยผนังถุงลมมันโดนทำลายนะครับ โดนทำลายไปหมดเลยทำให้ถุงลมพวกนี้แทนที่จะมีหลาย ๆ อันมันก็มารวมกัน กลายไปเป็นถุงลมก้อนใหญ่ๆหนึ่งอัน การที่มันใหญ่ขึ้นมันไม่ใช่ดีนะครับ มันไม่ดี เพราะว่า เวลาที่เรามีถุงลมเล็ก ๆ หลาย ๆ อันเนี่ย เมื่อเทียบกับถุงลมใหญ่ ๆ อันหนึ่งเนี่ย อันเล็กเนี่ยรวมกันแล้วมีพื้นที่ผิวในการแลกเปลี่ยนก๊าซเยอะกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นอันใหญ่ 1 อันพื้นที่ผิวในการแลกเปลี่ยนก๊าซมันน้อยกว่า คนพวกนี้ก็จะเหนื่อยง่ายกว่านะครับ ถุงลมโป่งพองไม่ใช่ของดีนะครับ เป็นของไม่ดีนะฮะ ถ้ามีถุงลมเล็ก ๆ เยอะๆเนี่ยถือว่าดีนะครับ แล้วที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่เราเติมคำว่า itis ก็จะแปลว่าอักเสบทันที เช่น rhinitis จมูกอักเสบนะครับ pharyngitis คอหอยอักเสบ laryngitis กล่องเสียงอักเสบ pneumonitis ปอดอักเสบ alveolitis ถุงลมอักเสบ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ใช้ได้กับทุกอวัยวะนะครับ ไม่จะเป็นตา เป็นปาก เป็นลิ้น เป็นอะไรก็ได้นะครับ เติม itis แปลว่าอักเสบหมดทุกอย่าง แต่มันไม่ได้บอกว่าทำไมถึงอักเสบนะครับ และศัพท์ทางด้านเกี่ยวกับปอด ปอดติดเชื้ออักเสบเรียก pneumonia นะครับ ปอดมีน้ำท่วมเรียก pulmonary edema นะครับ อันนี้เท่านี้ก่อน ถ้าวันหลังมีคำศัพท์อะไรที่อยากจะรู้ผมจะ มาพูดให้ฟังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็เรียนรู้ไปด้วยกัน เป็นการเรียนรู้เพื่อความสนุก ท่านไม่จำเป็นต้องจำเรื่องพวกนี้เลยนะครับ ฟังเล่นๆ เอามันๆไปเฉยๆนะครับ ก็ทำให้รู้ว่าเวลาที่เราเรียนหมอเราเรียนอะไรกันบ้างนะครับ นี่แค่ระบบเดียว ถ้าท่านอยากรู้มากกว่านี้ผมพูดระบบอื่นให้ฟังเรื่อยๆก็ได้นะครับ โอเค วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ